สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็สวัสดีแฟนคลับนะครับสำหรับฮับติ้งก็ คลิปนี้ก็มา ชมนะครับขาตั้งกล้องหน้ารถนะครับราคาถูกนะครับสั่งมาใช้ในชีวิตประจำวันเลยครับกะเจอภาพสวยๆนะครับบรรยากาศสวยๆถนนสวยๆแล้วก็จะมา ถ่ายทำให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับ ก็ สั่งมานะครับจากร้านค้าออนไลน์ แล้วก็มาดูกันเลยว่า โอเคไหมนะครับผมก็จะพูดเร็วพูดกระชับนะครับไม่ให้คลิปยืดเยื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขออภัยนะครับ แสงนะครับ แสงน้อยถ้าตั้งกล้องเมื่อไหร่ปุ๊บ แสงน้อยทันทีนะครับก็เลยต้องใช้โคมไฟช่วยนะครับก็จะเป็นการ รีวิวแบบ นะครับธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเทคนิคพิเศษอะไรนะครับเราก็ดูเน้นการใช้งานแล้วกันนะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับ ส่งมาจาก จังหวัดภาคกลางนะครับไม่ไกลเป็นของคนไทยเรานี่เองนะครับ เป็นร้านของคนไทยอุดหนุนคนไทยนะครับ ใช้สินค้าที่มาจากคนไทยหรือว่าคนร้านคนไทยนะครับอุดหนุน นะครับเงินก็จะได้ไม่รั่วไหลนะครับ ก็ เขาก็จะเป็น ไอ้นี่เนาะผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ที่จับน่าจะเป็นแบบสุญญากาศโอ้เหนียวด้วย เรื่องของเรื่อง นะครับ แล้วก็ มีคุณสมบัติเป็นกาวเหนียวเหนียวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บไว้ปิดไว้คืนก่อนนะครับนึกว่าเป็นแบบสุญญากาศเฉยๆนะครับ ผมเอาขาตั้งกล้องไปตั้งภาพ สวยๆวิวสวยหน้ารถแล้ว มือถือชอบหล่นนะครับถ้าเป็นมือถือที่เป็นแพงเนี่ย จะหล่นบ่อยๆไม่ไหวนะครับเสียตังค์ซ่อมอีกนะครับเพราะซ่อมไปแล้วรอบหนึ่ง ก็น่าจะติด กับหน้ารถ ถ้าติดแล้วก็น่าจะติดเลยนะแบบถาวร เพราะว่ามันมีกาวด้วยนะครับ มันอาจจะ ถอดออกยากนะครับ คุณสมบัติเขาก็ปรับระดับได้ นะครับปรับระดับได้อย่างนี้ นะครับ ก็เหมาะหลายท่านที่ อาจจะใช้มือถือเป็น ติด เป็นกล้องหน้ารถนะครับแล้วก็ เอาไว้ดูนะครับ GPS นะครับเวลาเราเดินทางนะครับดูเส้นทาง ก็น่าจะใช้ดีนะครับเพราะว่าผมใช้เป็นแบบขาตั้งแล้วไม่โอเคนะครับ ที่เป็นขาตั้งที่ผมรีวิวไปแล้วมันชอบหล่นนะครับมันไม่มีที่ยึด นะครับแต่ถ้าตั้งที่อยู่ที่บ้านก็มีปัญหา ตัวนี้เขาไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นกาว ก็2ชิ้นนะครับง่ายๆราคา ไม่กี่บาทตัวนี้เขากดก็ยังไม่เคยใช้ก็รีวิวไปเรื่อยนะครับกด ก็จะล็อก นะครับ กดขึ้นเขาจะล็อก นะครับเลื่อนได้ ซ้ายขวา นะครับประมาณนี้ใช้ยังไม่เป็นหรอกรีวิวไป เรื่อยนะครับ ก็เลื่อนได้ประมาณนี้ นะครับถามว่าแข็งแรงไหม ก็ได้อยู่นะครับนี่ก็เลื่อน นะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับท่านผู้ชม หมุนเข้าหมุนออกได้นะครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้นะครับ หมุนเข้าหมุนออกลองแงะลองดูแล้วนะครับก็ ประมาณนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับข้างหลังก็หมุนเข้าหมุนออก นะครับคลายตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยยัดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูประมาณนี้ นะครับแล้วกด นี่ นะครับก็มีตัวยึดนะครับตัวเลื่อนเป็นแนวตั้งแนวนอน ของมือถือนะครับประมาณนี้ นะครับเผื่อท่านใดสนใจที่จะใช้นะครับก็ ราคาไม่กี่สตางค์นะครับ ราคาไม่กี่สตางค์นี่ก็คลายออกก่อน คลายตรงนี้เอาตัวนี้ยัดเข้าไป ปั๊บ ก็หมุนยึดเข้าไปนะครับให้มันแข็งแรง ประมาณนี้นะครับก็จะได้ที่ตั้งมือถือ นะครับหน้ารถ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับแนวนอนก็ได้ แล้วก็บิดก่อน นะครับ เป็นแนวตั้งแนวนอนก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ยังหมุนยังไม่ได้ยึดแน่นนะครับแล้วก็หมุนได้นะครับ หมุนกี่องศาก็ได้นะครับ ตั้งแนวนี้ นะครับ ตั้งแนวนี้ เป็นแนวตั้งนะครับตั้ง มือถือก็ปรับองศาปรับระดับก็ประมาณนี้ครับคุณสมบัติเขา ก็ ท่านใดสงสัยอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับก็ไม่กี่สตางค์นะครับก็น่าจะใช้ดีอยู่นะครับ น่าใช้ดีอยู่เพราะร้านของคนไทยซื้อมาส่วนใหญ่ก็ ไม่ผิดหวังนะครับก็คุณสมบัติก็เหมาะสมตามราคานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับก็รีวิวเกร็ดเล็กๆน้อยๆของใช้ประจำวันประจำบ้านให้ได้ชม นะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามหน้าใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ